สวัสดีครับทุกคน วันนี้ซันจะมาจับ
ปลาทอง
มาดูกันว่าซันจะจับได้กี่ตัว ตัวแรกนะครับจะได้ไหมเฮ้ยเกือบได้เกือบได้ อันแรกของซันในชีวิตเลยนะครับเฮ้ยได้เลยโอ้โหโอ้โห
ได้อย่างรวดเร็ว
ตัวเดียว ครั้งแรกก็ได้เลยทุกคน ปลาทองขึ้นมาดุดๆๆอยู่บนกระดาษโดยไม่ขาดเลยนะทุกคน
ขาดนิดหน่อยเอง
แต่ที่สังเกตดูเมื่อกี้คือมันอยู่ตรงข้อตรงลวดพอดีมาดู อันที่สอง อันที่สองอันที่สองขาดไปแล้ว
มันไปโดนใส่หญ้าที่มันอยู่ใต้แล้วนะ
20 บาทได้สองอันนะครับ ตักมาได้หนึ่งตัว โอเคเลยนะครับทุกคน ป๊าป๊าซันชิโร่เคยตักมาก่อนไม่เคยได้เลยนะครับซันชิโร่ครั้งแรกก็ได้เลยโอ้ดูสิ สวยเลยปลาตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับทุกคนก่อนกลับเราก็พาซันมาเล่นบ้านลมนะครับ นี่หลังจากที่เราเอากลับมาบ้านเราก็มาใส่ขวดโหล